สามีตื่นมาพบศพภรรยานอนจมกองเลือดข้างเตียงในคืนแต่งงาน เขากรีดร้องจนคอแทบแตกแต่ไม่มีใครในบ้านตื่น เลือดอุ่นๆยังไหลจากแผลฉกรรจ์ที่คอเธอสีแดงฉานตัดกับชุดเจ้าสาว กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งห้องเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ธนามือสั่นหยิบโทรศัพท์กดเรียกตำรวจแต่มือถือหลุดร่วงพื้น เขาเหลือบเห็นรอยเท้าเปื้อนเลือดนำออกจากห้องใจเต้นแรงขึ้น นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุใครบางคนตั้งใจฆ่าเธอแน่นอน วันนี้ควรเป็นวันที่สวยงามที่สุดของเขาและอรัญญาแต่กลายเป็นฝันร้าย เมื่อวันเธอยังยิ้มให้เขาในพิธีมั่นหอมหวานเหมือนดอกมะลิ ตอนนี้ร่างไร้วิญญาณของเธอนอนนิ่งใบหน้าซีดเผือดหน้าสะพรึงกลัว ธนากัดฟันเดินตามรอยเท้าเปื้อนเลือดไปที่ระเบียงหลังบ้าน ลมเย็นพัดผ่านรอยเท้าสิ้นสุดที่ขอบระเบียงแต่ไม่มีใครอยู่ เขามองลงไปข้างล่างสนามหญ้ามืดมิดไม่มีร่องรอยคนหลบหนี หัวใจเขาหล่นวูบฆาตกรอาจยังอยู่ในบ้านกับเขา เสียงฝีเท้าดังเบาๆจากชั้นล่างหัวสมองเขาตีกันยุ่ง ธนาคว้าที่ตีกอล์ฟจากมุมห้องไม้เย็นๆในมือสั่นระริก เขาเดินลงบันไดช้าๆขั้นไม้ส่งเสียงดังเอียดทุกก้าว แสงไฟในครัวสว่างวูบวาบเหมือนมีเงาคนเคลื่อนไหว เหงื่อไหลซึมที่หน้าผากหายใจถี่จนเจ็บหน้าอก เขาแอบมองเข้าไปในครัวเห็นพี่ชายตัวเองยืนอยู่ตรงนั้น กิติถือมีดเปื้อนเลือดมองมาที่เขาด้วยสายตาเย็นชา พี่ทำอะไรลงไปธนาตะโกนเสียงแหบแห้งด้วยความตกใจ กิติยิ้มมุมปากวางมีดลงบนโต๊ะอย่างใจเย็น น้องไม่ควรลงมาเห็นอะไรแบบนี้เสียงพี่ชายนิ่งเกินไปธนากำไม้ตีกอล์ฟแน่นใจสั่นจนแทบหยุดหายใจ กิติเดินเข้ามาใกล้กลิ่นเลือดจากตัวเขาฉุนขึ้นจมูก อรัญญาต้องตายเพราะมันซับซ้อนเกินไปกิติพูดเบาๆธนาแทบล้มทั้งยืนคำพูดนั้นเหมือนระเบิดในหัว ซับซ้อนยังไงพี่ฆ่าเมียผมเขาตะโกนน้ำตาไหลอาบหน้า กิติหัวเราะแห้งๆมองน้องชายด้วยสายตาแปลกประหลาด เมียน้องท้องลูกในท้องไม่ใช่ของน้องคำพูดนั้นฉีกใจธนา เขายืนนิ่งอากาศในห้องหนักอึ้งจนหายใจไม่ออก ลูกของใครธนาถามเสียงสั่นจนแทบไม่ได้ยิน กิติหยุดเดินมองตาน้องชายตรงๆไม่กระพริบ ของพี่คำสั้นๆนั้นเหมือนค้อนทุบอกธนาแตกเป็นเสียงๆสมองเขาว่างเปล่าความโกรธผสมความสับสนเดือดพล่าน น้องไม่มีวันเข้าใจหรอกเรื่องมันยาวกิติพูดต่อธนาตัวสั่นเทาด้วยความแค้นอยากพุ่งเข้าไปตีพี่ชายให้ตาย แต่เท้าติดพื้นเหมือนถูกตรึงความจริงนี้หนักเกินรับไหว กิติหันหลังเดินไปหยิบอะไรบางอย่างจากลิ้นชักธนาเห็นแวบๆเป็นซองจดหมายสีขาวเก่าๆอ่านนี่แล้วน้องจะรู้ว่าทำไมกิติโยนซองมาให้ ธนารับซองไว้มือสั่นจนกระดาษในมือยับยุยี่ เขาเปิดออกเห็นลายมืออรัญญาเขียนถึงกิติ ที่รักฉันท้องแล้วแต่ฉันต้องแต่งกับธนาข้อความสั้นๆหัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะความรักทั้งหมดพังทลาย อรัญญาทรยศเขาเธอรักพี่ชายเขามาตลอด เธอขอให้พี่ช่วยเพราะกลัวน้องรู้ความจริงกิติพูด ธนามองพี่ชายน้ำตาไหลไม่หยุดความโกรธเดือดถึงขีดสุด แล้วพี่ฆ่าเธอทำไมเขาตะโกนถามด้วยเสียงสั่น กิติเงียบไปครู่หนึ่งใบหน้าเรียบเฉยจนน่ากลัว เธอจะบอกน้องทุกอย่างหลังแต่งงานคำตอบนั้นเย็นยะเยือกธนารู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างความจริงบีบคั้นจนหายใจไม่ออก กิติก้าวถอยหลังมองน้องชายด้วยแววตาสงสาร พี่ไม่อยากฆ่าแต่ไม่มีทางเลือกเสียงเขาสั่นเล็กน้อยธนากัดฟันแน่นไม้ในมือหนักอึ้งด้วยความแค้น เขาอยากฆ่าพี่ชายอยากแก้แค้นให้อรัญญา แต่ความจริงที่รู้มาทำให้ใจเขาสับสนยิ่งกว่าเดิม กิติหันหลังเดินไปที่ประตูหลังบ้านช้าๆพี่ไปก่อนอย่าตามมาเสียงนั้นเหมือนคำสั่งธนามองตามร่างพี่ชายหายไปในความมืด เขานั่งลงกับพื้นหอบหายใจเหมือนคนจมน้ำ จดหมายในมือยับยุยี่เลือดอรัญญายังติดปลายนิ้ว ความเงียบกลับมาครอบงำบ้านหลังนี้กลายเป็นนรกธนาคิดถึงพิธีแต่งงานเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เธอยิ้มให้เขาบอกว่ารักเขาตลอดไป คำว่ารักนั้นกลายเป็นมีดแทงใจเขาไม่หยุด เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาใหม่มือสั่นแต่กดได้ ตำรวจครับเมียผมตายมีคนฆ่าเธอเสียงเขาหลุดออกมา อีกด้านเงียบไปครู่หนึ่งก่อนถามกลับว่าเกิดอะไรขึ้นธนามองจดหมายในมือความโกรธผสมความเสียใจท่วมท้น พี่ชายผมฆ่าเธอเพราะเธอท้องกับเขาเขาตอบ น้ำเสียงตำรวจเปลี่ยนทันทีบอกว่าจะรีบมาธนาวางสายมองไปรอบๆบ้านที่เคยฝันถึงอนาคต ตอนนี้ทุกอย่างพังเขาเหลือแค่ความว่างเปล่า เสียงไซเรนดังไกลๆเริ่มใกล้เข้ามาทุกทีธนานั่งนิ่งรอตำรวจมาถึงด้วยใจที่แตกสลาย แต่ในหัวเขาคิดถึงกิติพี่ชายที่หายไป เขาจะตามหาคนทรยศคนนี้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร จู่ๆโทรศัพท์สั่นมีข้อความจากเบอร์แปลก น้องยังไม่รู้ครึ่งเรื่องอรัญญามีความลับอีกข้อความนั้นสั้นธนาหัวใจเต้นแรงอีกครั้งมองข้อความด้วยความงุนงง ความลับอะไรอรัญญายังซ่อนอะไรไว้อีก เขากำจดหมายแน่นสายตาจับจ้องที่ประตู กิติรู้เรื่องนี้แน่และเขาจะต้องหาคำตอบ เสียงรถตำรวจมาถึงหน้าบ้านแสงไฟกระพริบเข้ามา ธนาลุกขึ้นยืนใจเต้นแรงด้วยคำถามที่ยังไร้คำตอบ นี่ไม่ใช่จุดจบแต่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นตำรวจบุกเข้ามาในบ้านเสียงตะโกนสั่งการดังระงม ธนานั่งนิ่งมองร่างอรัญญาถูกหามออกไปในถุงดำ กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อฉุนจมูกแสงแฟลชกล้องสว่างวาบไม่หยุด คุณเห็นอะไรบ้างตำรวจถามเสียงเข้มดังค้อนตีเหล็ก ธนาสูดหายใจลึกเล่าทุกอย่างตั้งแต่พบศพถึงข้อความล่าสุด เขายื่นโทรศัพท์ให้ดูข้อความจากเบอร์แปลกยังค้างหน้าจอ น้องยังไม่รู้ครึ่งเรื่องอรัญญามีความลับอีกตำรวจอ่านดัง ใบหน้าตำรวจเปลี่ยนสีมองธนาด้วยสายตาสงสัยทันที พี่ชายคุณหายไปไหนคำถามนั้นเหมือนมีดกรีดใจเขา ธนาส่ายหน้าหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกอีกครั้ง ผมจะหาเขาให้เจอเขาตอบเสียงแน่วแน่แต่สั่น ตำรวจจดบันทึกมองไปรอบบ้านด้วยสายตาจับผิด ธนารู้สึกเหมือนถูกจ้องเป็นผู้ต้องสงสัยเสียเอง เขาเดินไปหยิบจดหมายของอรัญญามือสั่นเล็กน้อย นี่หลักฐานเธอท้องกับพี่ผมจริงเขายื่นให้ตำรวจ ตำรวจอ่านจดหมายหน้าเครียดขึ้นทุกบรรทัดที่ผ่าน เรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิดเสียงตำรวจต่ำลง ธนากัดฟันความโกรธเดือดพล่านเมื่อนึกถึงกิติ ผมขอตัวไปหาคำตอบเขาพูดเดินออกจากบ้าน ตำรวจตะโกนห้ามแต่ธนาไม่สนใจหัวร้อนเกินฟังใคร เขาขึ้นรถสตาร์ทเครื่องเสียงเครื่องยนต์คำรามดัง ฝนเริ่มตกหนักเม็ดฝนกระแทกกระจกเหมือนกระสุน ธนาขับไปบ้านเก่าของกิติใจเต้นรัวด้วยความแค้น บ้านหลังนั้นเงียบมืดหน้าต่างปิดสนิทเหมือนร้าง เขาจอดรถเดินลงไปฝ่าสายฝนรองเท้าเปียกชุ่ม ประตูหน้าบ้านแง้มอยู่ลมพัดผ่านส่งเสียงหวีดแหลม ธนาควักไฟฉายออกมาแสงสว่างตัดผ่านความมืด เขาเดินเข้าไปเสียงพื้นไม้ดังเอียดใต้ฝ่าเท้า กลิ่นอับชื้นคละคลุ้งบรรยากาศหนักอึ้งน่าสะพรึง กิติอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้เขาตะโกนลั่น ไม่มีคำตอบมีแต่เสียงฝนกระหน่ำนอกบ้าน ธนาเดินลึกเข้าไปเห็นรอยเท้าจางๆบนพื้นฝุ่น หัวใจเขาหล่นวูบรอยเท้านำไปที่ห้องใต้ดิน เขาหยิบไม้กวาดเก่าจากมุมห้องอาวุธชั่วคราว ประตูห้องใต้ดินลั่นดังเมื่อเปิดกลิ่นเหม็นเน่าพุ่งมา ธนาส่องไฟลงไปบันไดชันมืดมิดเหมือนปากนรก เขาก้าวลงไปช้าๆมือจับราวแน่นจนเจ็บ แสงไฟฉายสั่นไหวเผยกล่องเก่าๆวางระเกระกะ ธนาได้ยินเสียงหายใจเบาๆจากมุมมืดด้านล่าง ใครอยู่ตรงนั้นเขาตะโกนหัวใจเต้นจนแทบระเบิด เงาคนเคลื่อนไหวช้าๆธนากำไม้แน่นพร้อมตี น้องมาได้ยังไงเสียงกิติดังขึ้นแหบแห้ง ธนาเห็นพี่ชายยืนอยู่หน้าซีดเหมือนผีดิบ พี่ฆ่าเมียผมยังมีหน้ามาถามเขาตะโกน กิติยกมือห้ามมองน้องชายด้วยสายตาว่างเปล่า น้องไม่รู้เรื่องทั้งหมดอรัญญาไม่ใช่คนดีเขาพูดธนาแทบพุ่งเข้าไปตีแต่หยุดชะงักเมื่อได้ยิน ไม่ดียังไงเธอตายไปแล้วเขาโต้กลับ กิติหยิบสมุดบันทึกเล่มเก่าจากกล่องข้างตัว อ่านนี่อรัญญาวางแผนทุกอย่างเขาโยนสมุดมาธนารับสมุดไว้เปิดดูด้วยมือที่เปียกฝน ลายมืออรัญญาเต็มไปหมดเขียนถึงแผนการชั่วร้าย ฉันจะแต่งกับธนาเพื่อเงินแล้วหนีไปกับกิติบรรทัดแรกธนาหัวใจสลายอีกครั้งอ่านต่อด้วยความตื่นตระหนก ถ้าธนารู้ฉันจะฆ่าเขาให้ตายข้อความนั้นสั่นสะเทือน เขามองกิติน้ำตาคลอด้วยความโกรธและสับสน แล้วพี่ฆ่าเธอทำไมถ้าเธอรักพี่เขาถาม กิติถอนหายใจมองพื้นด้วยสายตาเหนื่อยล้า เธอเปลี่ยนใจอยากฆ่าพี่ด้วยคำตอบนั้นเย็นชาธนารู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างความจริงใหม่ท่วมท้น เธอบอกพี่ว่าลูกในท้องไม่ใช่ของพี่กิติพูดต่อธนาตัวแข็งทื่อข้อมูลนี้เหมือนระเบิดลูกใหม่ แล้วของใครเขาถามเสียงแทบแตกสลาย กิติเงียบไปมองน้องชายด้วยแววตาลึกลับ พี่ไม่รู้แต่เธอมีคนอื่นเขาตอบสั้นธนากำสมุดแน่นอยากฉีกมันทิ้งให้พ้นหน้า พี่โกหกผมไม่เชื่อเขาตะโกนใส่หน้า กิติยิ้มแห้งๆเดินเข้าไปใกล้จนหน้าขนลุก น้องเจอข้อความแปลกนั่นแล้วใช่ไหมเขาถามธนาชะงักนึกถึงข้อความจากเบอร์ปริศนา น้องยังไม่รู้ครึ่งเรื่องอรัญญามีความลับอีกเขาทวน กิติพยักหน้ามองน้องชายด้วยสายตารู้ทัน คนส่งข้อความนั่นรู้ทุกอย่างเสียงเขาต่ำลงธนารู้สึกหนาวสั่นหลังว่าฆาตกรอาจไม่ใช่กิติ แล้วพี่ฆ่าเธอจริงหรือเปล่าเขาถามตรงๆ กิติหยุดนิ่งมองตาน้องชายไม่กระพริบ พี่เจอเธอตายแล้วมีดปักคออยู่เขาตอบธนาแทบล้มความจริงนี้เปลี่ยนทุกอย่างที่คิด แล้วใครฆ่าเธอเขาถามหัวสมองปั่นป่วน กิติสายหน้าเดินไปหยิบอะไรบางอย่างจากมุม เขาโยนกุญแจรถให้ธนามันเปื้อนคราบเลือดแห้ง รถคันนี้อยู่ในที่เกิดเหตุกิติพูดธนามองกุญแจหัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก รถของใครเขาถามเสียงสั่นด้วยความกลัว กิติยิ้มเล็กน้อยแววตาเต็มไปด้วยปริศนา เจอเจ้าของรถแล้วน้องจะรู้ทุกอย่างเขาตอบธนากำกุญแจแน่นฝนยังตกหนักนอกบ้าน เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่วังวนลึกขึ้น พี่รู้มากกว่านี้ใช่ไหมเขาถามอีกครั้ง กิติหันหลังเดินลึกเข้าไปในเงามืด ตามหาคนส่งข้อความแล้วน้องจะเข้าใจเสียงเขาจางธนาตะโกนเรียกแต่กิติหายไปในห้องใต้ดิน เขายืนนิ่งฝนซึมผ่านเสื้อจนหนาวสถาน สมุดในมือหนักอึ้งความลับของอรัญญายังไม่จบธนาเดินกลับขึ้นมาหัวใจเต้นรัวด้วยคำถาม กุญแจในมือคือเบาะแสใหม่แต่ก็น่ากลัว เขาขึ้นรถสตาร์ทเครื่องมองบ้านมืดท่ามกลางฝน โทรศัพท์สั่นอีกครั้งเบอร์แปลกส่งข้อความใหม่ เจอกุญแจแล้วใช่ไหมตามมาเดี๋ยวนี้ข้อความสั้นธนาหายใจติดขัดหัวสมองเต็มไปด้วยความสับสน เขาต้องหาคนส่งข้อความไม่ว่ามันจะพาไปไหน เครื่องยนต์คำรามฝนกระแทกกระจกไม่หยุดธนาขับออกไปความมืดกลืนร่างเขาทั้งคัน นี่ไม่ใช่แค่การแก้แค้นแต่มันลึกกว่านั้น ความจริงที่รออยู่ข้างหน้าจะฉีกชีวิตเขาแน่นอนธนาขับรถฝ่าสายฝนมองกุญแจเปื้อนเลือดในมือสั่น ข้อความล่าสุดยังค้างหน้าจอตามมาเดี๋ยวนี้คำสั่งสั้นๆถนนลื่นมืดมิดเสียงยางรถบดฝนดังสนั่น เขาเหยียบคันเร่งแรงหัวใจเต้นรัวเหมือนกลองรบ โทรศัพท์สั่นอีกครั้งเบอร์แปลกส่งพิกัดปักหมุดธนามองหน้าจอพิกัดพาไปโกดังร้างนอกเมือง ฝนตกหนักขึ้นฟ้าผ่าลงดังเปรี้ยงแสงสว่างวาบ เขาคิดถึงอรัญญาศพเธอยังติดตาไม่หาย กิตติพูดจริงหรือเปล่าฆาตกรอาจไม่ใช่พี่ชาย โกดังร้างปรากฏข้างหน้าเงามืดตัดกับแสงฟ้าธนาอดรถหยิบไฟฉายกับกุญแจเดินลงฝน ประตูโกดังสนิมเกาะลั่นดังเมื่อเขาดึงเปิด กลิ่นน้ำมันเก่าเหม็นคลุ้งความเงียบกดทับหนัก เขาเดินเข้าไปแสงไฟฉายส่องพื้นเปื้อนคราบดำ เสียงหยดน้ำดังจากมุมไกลๆหัวใจเขาตีกัน มีใครอยู่ไหมเขาตะโกนเสียงสะท้อนกลับมา เงาคนเคลื่อนไหวเร็วธนาหันไฟฉายไปทันที ผู้ชายสวมหมวกยืนนิ่งมือถือมีดสั้นสะท้อนแสง คุณส่งข้อความมาใช่ไหมธนาถามเสียงสั่น ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใบหน้าเย็นชาดูน่ากลัว ผมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอรัญญาเสียงเขาต่ำลึกธนากำกุญแจแน่นถอยหลังจนชนกำแพงเย็น คุณเป็นใครรู้เรื่องอะไรเขาตะโกนถาม ชายคนนั้นยิ้มมุมปากเดินเข้าใกล้ช้าๆผมชื่อวีระเคยเป็นคนรักของเธอคำตอบช็อกธนารู้สึกเหมือนถูกทุบหัวอากาศหนักจนหายใจลำบาก คนรักเก่าแล้วลูกในท้องหลักเขาถามต่อ วีระหยุดเดินมองธนาด้วยสายตาเต็มไปด้วยแค้น ลูกของผมแต่อรัญญาทิ้งผมไปเขาตอบธนัสมองว่างเปล่าความจริงนี้ฉีกทุกอย่างที่รู้ เธอทิ้งคุณแล้วมาหลอกผมเขาพูดงงๆวีระพยักหน้ามีดในมือสั่นเล็กน้อย เธอวางแผนใช้คุณเพื่อเงินเสียงเขาขมขื่นธนานึกถึงสมุดบันทึกของอรัญญาทุกอย่างเริ่มชัด แล้วคุณฆ่าเธอใช่ไหมเขาถามตรงๆวีระเงียบไปมองพื้นด้วยสายตาว่างเปล่า ผมเจอเธอในคืนนั้นเธอขอให้ผมหนีไปด้วยกันเขาเริ่มธนาหัวใจเต้นแรงรอฟังคำตอบที่กลัว แต่ผมปฏิเสธเธอโกรธบอกจะฆ่าผมวีระพูดต่อธนารู้สึกหนาวสั่นหลังอรัญญาโหดร้ายเกินคาด แล้วยังไงต่อเขาถามเสียงแทบหลุดออกมา วีระยกมีดขึ้นมองธนาด้วยแววตาดุร้าย เธอคว้ามีดมาแทงผมผมแย่งได้ทันเขาเล่าธนานึกถึงแผลที่คอรัญญาใจหล่นวูบ คุณฆ่าเธอเพราะป้องกันตัวเขาถามย้ำ วีระส่ายหน้าน้ำตาคลอในตาเขา ผมไม่ได้ตั้งใจแต่เธอล้มมีดปักคอเสียงเขาสั่นธนารู้สึกโลกหมุนความจริงนี้หนักเกินทน แล้วกิติล่ะเขารู้เรื่องนี้ไหมเขาถาม วีระเช็ดน้ำตามองธนาด้วยสายตาแปลกๆกิติเจอผมหลังจากนั้นเขาช่วยผมหนีคำตอบช็อกธนาแทบล้มกิติรู้ทุกอย่างแต่ปิดบังเขา พี่ผมปกป้องคุณทำไมเขาตะโกน วีระถอนหายใจเดินไปหยิบกล่องเล็กจากมุม เขาเปิดกล่องโยนรูปถ่ายเก่าๆมาให้ธนารับรูปมองเห็นวีระกับกิติยิ้มด้วยกัน พี่คุณกับผมเป็นเพื่อนสนิทวีระพูดธนามองรูปหัวสมองปั่นป่วนด้วยความจริงใหม่ แล้วทำไมพี่ผมโกหกเขาถามต่อ วีระเก็บมีดลงมองธนาด้วยสายตาสงสาร กิติกลัวคุณรับความจริงไม่ได้เขาตอบธนากำรูปแน่นความโกรธเดือดพล่านอีกครั้ง ผมสมควรรู้ตั้งแต่แรกเขาตะโกนลั่น วีระก้าวถอยหลังมองไปรอบโกดังมืด ยังมีอีกเรื่องที่คุณต้องรู้เขาพูดเบาธนาหยุดหายใจรอฟังด้วยหัวใจที่ระทึก อรัญญาไม่ได้ตายทันทีหลังมีดปักวีระเริ่มธนารู้สึกหนาวเย็นจากภายในอากาศเย็นยะเยือก เธอพูดอะไรบางอย่างก่อนตายวีระพูดต่อ พูดอะไรธนาถามเสียงแทบแตกสลาย วีระมองตาเขาสายตาเต็มไปด้วยความกลัว เธอบอกว่าเขาจะฆ่าพวกเราทุกคนคำพูดนั้นเย็นธนารู้สึกเหมือนถูกแช่แข็งตัวสั่นไม่หยุด เขาใครคือเขาเขาตะโกนถาม วีระส่ายหน้ามองไปที่ประตูโกดัง ผมไม่รู้แต่เธอกลัวมากเขาตอบธนานึกถึงข้อความแปลกๆความลับยังไม่จบ แล้วคุณส่งข้อความหาผมทำไมเขาถาม วีระหยิบโทรศัพท์ออกมาโยนให้ธนาดู ผมไม่ได้ส่งมีคนอื่นใช้เบอร์ผมเขาพูดธนามองหน้าจอเห็นข้อความที่เขาได้รับ หัวใจเขาแทบหยุดข้อความมาจากเบอร์อรัญญา น้องยังไม่รู้ครึ่งเรื่องอรัญญามีความลับอีกข้อความนั้นธนารู้สึกเหมือนตกนรกทั้งเป็นเธอตายไปแล้ว นี่มันเป็นไปไม่ได้เขาตะโกนมือสั่น วีระมองเขาสีหน้าเต็มไปด้วยความสับสน ผมก็งงแต่ข้อความนี้มาหลังเธอตายเขาพูดธนานั่งลงกับพื้นหัวสมองว่างเปล่าด้วยความกลัว โทรศัพท์ของเขาสั่นเบอร์อรัญญาปรากฏอีกครั้ง เขาไม่กล้ากดรับหายใจถี่จนเจ็บหน้าอก คุณรับสิวีระพูดเสียงสั่นเหมือนกันธนักรับด้วยมือที่เย็นเฉียบเสียงลมหายใจดังธนาช่วยฉันด้วยเสียงอรัญญาดังชัด เขากรีดร้องโทรศัพท์หลุดจากมือกระแทกพื้น วีระถอยหลังมองธนาด้วยตาเบิกกว้าง นั่นของเธอจริงๆเขาตะโกนตกใจ ธนาหอบหายใจมองโทรศัพท์ที่พื้นด้วยความกลัว ฝนยังตกหนักเสียงฟ้าร้องดังก้องโกดัง เธอตายไปแล้วทำไมยังโทรมาหาผมเขาพูด วีระหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรกลับทันที ไม่มีสัญญาณเสียงตัดไปเหมือนไม่เคยมี นี่มันอะไรกันธนาถามหัวใจเต้นรัว วีระมองไปรอบๆโกดังเริ่มสว่างจากฟ้าผ่า มีคนเล่นงานเราแน่เขาพูดด้วยความระแวง ธนาลุกขึ้นยืนขาคลอนเหมือนจะล้ม คนที่เธอกลัวเขาคือใครเขาถามอีก วีระเงียบไปมองธนาด้วยสายตาลังเล ผมไม่รู้แต่เขาอาจอยู่ใกล้เราตอนนี้เขาตอบธนารู้สึกหนาวสั่นหลังวาบหันไปมองประตู เงาดำยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นหัวใจเขาแทบหยุด นั่นใครเขาตะโกนชี้ไปที่เงา วีระหันไปมองหน้าซีดเผือดทันที เงาคนนั้นเคลื่อนไหวเดินเข้ามาช้าๆธนากำกุญแจแน่นพร้อมสู้สุดชีวิต วีระหยิบมีดขึ้นมายืนข้างธนาด้วยความกลัว แกเป็นใครออกมาเดี๋ยวนี้ธนาตะโกน เงาคนนั้นหยุดมองพวกเขาด้วยตาสีแดงวาว เสียงหัวเราะแหบแห้งดังขึ้นสะท้อนทั่วโกดังธนารู้สึกเหมือนความตายเดินมาใกล้ทุกวินาที นี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริงเงาดำเดินเข้ามาในโกดังเสียงฝนดังระงมข้างนอกธนากำกุญแจแน่นหายใจถี่จนเจ็บปอดทุกครั้ง วีระยืนข้างเขามีดในมือสั่นด้วยความกลัว แกเป็นใครพูดมาเดี๋ยวนี้ธนาตะโกนลั่น เงาคนนั้นหยุดดวงตาสีแดงวาวสะท้อนแสงฟ้า เสียงหัวเราะแหบแห้งดังขึ้นอีกหนาวสันหลังวาบ พวกแกไม่มีวันรู้ความจริงเสียงนั้นเย็นอย่าเยือก วีระก้าวไปข้างหน้าชี้มีดไปที่เงาดำ แกฆ่าอรัญญาใช่ไหมออกมาเลยเขาตะโกน เงาคนนั้นเคลื่อนไหวเร็ววีระกระเด็นกระแทกกำแพงธนารีบวิ่งไปช่วยแต่เงาดำขวางหน้าเขาไว้ กลิ่นคาวเลือดลอยมาตัวเขาสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ แกต้องการอะไรจากผมธนาถามเสียงแตกสลาย เงาคนนั้นถอดหมวกออกใบหน้าคุ้นเคยปรากฏชัดธนารู้สึกหัวใจหยุดเต้นพ่อของเขายืนอยู่ตรงนั้น พ่อเป็นไปไม่ได้เขาตะโกนน้ำตาคลอ พ่อของธนายิ้มเย็นมือถือปืนเล็งมาที่เขา ลูกไม่ควรสอดรู้เรื่องนี้เลยเสียงพ่อเรียบเฉย วีระลุกขึ้นหอบหายใจมองพ่อธนาด้วยความงง คุณเกี่ยวอะไรกับอรัญญาวีระถามเสียงสั่น พ่อของธนาหัวเราะมองลูกชายด้วยสายตาดุร้าย อรัญญาคือลูกสาวของฉันเกิดจากเมียน้อยคำตอบระเบิดธนารู้สึกเหมือนโลกพังทลายอรัญญาคือพี่สาวเขา สมองเขาว่างเปล่าความจริงนี้บดขยี้ทุกอย่าง ลูกในท้องของเธอของวีระจริงหรือเขาถาม พ่อพยักหน้าปืนในมือยังเล็งธนาไม่คลาด แต่ฉันไม่อนุญาตเธอต้องตายเสียงพ่อนิ่งธนาน้ำตาไหลอาบหน้าความโกรธเดือดถึงขีดสุด พ่อฆ่าลูกสาวตัวเองทำไมเขาตะโกน พ่อก้าวเข้ามาใกล้กลิ่นน้ำหอมเก่าคลุ้งจมูก เธอขู่จะเปิดเผยทุกอย่างทำลายครอบครัวเราเขาตอบธนานึกถึงคืนแต่งงานรอยเท้าเปื้อนเลือดนั้น พ่ออยู่ในบ้านคืนนั้นใช่ไหมเขาถามย้ำ พ่อยิ้มมุมปากมองลูกชายด้วยสายตาเหยียดหยาม ฉันฆ่าเธอหลังพิธีแล้วหนีไปเขาพูด วีระพุ่งเข้าไปหมายตีแต่พ่อเหนี่ยวไกทันที เสียงปืนดังสนั่นวีระล้มลงเลือดไหลนองพื้นธนากรีดร้องวิ่งไปที่วีระแต่พ่อขวางไว้ อย่าขยับไม่งั้นลูกตายด้วยพ่อขู่ธนาหยุดนิ่งมองวีระนอนหายใจรวยริน พ่อโหดร้ายเกินไปแล้วเขาพูดน้ำตาไหล พ่อเดินวนรอบเขาปืนยังจ่อหัวไม่ห่าง ฉันทำเพื่อปกป้องชื่อเสียงครอบครัวเสียงพ่อเย็นธนานึกถึงกิติพี่ชายที่หายไปตอนนี้ แล้วกิติล่ะพ่อทำอะไรเขาเขาถาม พ่อหยุดเดินมองธนาด้วยสายตาลังเล กิติรู้เรื่องนี้เขาขู่จะบอกตำรวจเขาตอบธนารู้สึกหนาวเย็นจากภายในหัวใจแตกสลาย พ่อฆ่ากิติด้วยใช่ไหมเขาถามเสียงสั่น พ่อพยักหน้าหยิบโทรศัพท์ออกจากกระเป๋า ฉันส่งข้อความล่อลูกมาที่นี่เขาพูดธนามองโทรศัพท์เครื่องเก่าของอรัญญาอยู่ในมือพ่อ พ่อใช้เบอร์เธอหลอกผมเขาตะโกน พ่อหัวเราะแห้งๆมองลูกชายด้วยสายตาเหนื่อย ลูกฉลาดเกินไปฉันต้องจบเรื่องนี้เขาพูดธนารู้สึกสิ้นหวังความรักครอบครัวพังทลาย พ่อจะฆ่าผมด้วยเหรอเขาถามน้ำตาไหล พ่อเงียบไปครู่หนึ่งมองธนาด้วยแววตาเศร้า ฉันไม่มีทางเลือกลูกเห็นมากเกินไปเขาตอบธนามองปืนในมือพ่อหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เขาเห็นวีระขยับมือช้าๆหยิบมีดจากพื้น วีระพุ่งแทงขาพ่อเลือดพุ่งกระจายทันที พ่อร้องลั่นปืนหล่นลงพื้นดังโครมธนารีบคว้าปืนมือสั่นแต่จ่อไปที่พ่อ อย่าขยับทุกอย่างจบแล้วเขาตะโกน พ่อคุกเข่าลงเลือดไหลจากขาเปื้อนพื้น ลูกจะยิงพ่อจริงๆเหรอเขาถามเสียงอ่อนธนาน้ำตาไหลมองพ่อด้วยความเจ็บปวด พ่อทำลายทุกอย่างผมไม่มีพ่อแล้วเขาตอบ วีระลุกขึ้นหอบหายใจถือมีดแน่น ปล่อยให้ผมจัดการเขาวีระพูดเสียงแหบธนาส่ายหน้าลดปืนลงด้วยความสับสน ไม่ผมจะให้ตำรวจจับเขาเขาตัดสินใจ พ่อมองลูกชายแววตาเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ ลูกจะเสียใจที่ไม่ฆ่าฉันเขาพูดเบาธนาไม่ตอบหยิบโทรศัพท์โทรหาตำรวจทันที ผมเจอฆาตกรแล้วมาที่โกดังร้างเดี๋ยวนี้เขาบอก เสียงไซเรนดังไกลๆฝนเริ่มซาลงช้าๆตำรวจบุกเข้ามาเห็นพ่อของธนานอนจมเลือด นี่พ่อคุณเหรอตำรวจถามมองธนาด้วยความตกใจธนาพยักหน้ามองพ่อถูกใส่กุญแจมือ เขาฆ่าอรัญญาและอาจฆ่ากิติด้วยเขาตอบ ตำรวจลากพ่อออกไปเสียงร้องโหยหวนดังลั่น วีระนั่งพิงกำแพงหายใจหนักแต่ยังมีชีวิต ผมขอโทษที่พาเธอเข้ามาในชีวิตคุณเขาพูดธนามองวีระน้ำตาไหลแต่ยิ้มจางๆมันไม่ใช่ความผิดคุณผมขอบคุณที่ช่วยเขาตอบ ตำรวจพาวีระไปโรงพยาบาลธนายืนนิ่งในโกดัง เขามองไปรอบๆความเงียบกลับมาครอบงำ ฝนหยุดตกแสงเช้าสาดเข้ามาผ่านรอยแตกธนานั่งลงมองปืนที่วางอยู่ข้างตัว ทุกอย่างจบแล้วแต่ใจเขาแตกสลายไม่หาย เขาได้ยินเสียงเบาๆจากมุมโกดังมืดธนาหันไปมองเห็นเงาคนยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้งเดินเข้าไปดูช้าๆกิติยืนอยู่หน้าซีดแต่ยังหายใจอยู่ พี่พี่ยังไม่ตายธนาตะโกนวิ่งไปกอด กิติกอดน้องชายน้ำตาไหลด้วยความโล่งใจ พ่อขังผมไว้ที่นี่แต่ผมหนีออกมาได้เขาพูดธนาร้องให้ความดีใจผสมความเจ็บปวดท่วมท้น พ่อบอกว่าฆ่าพี่ผมเกือบเชื่อเขาบอก กิติยิ้มอ่อนมองน้องชายด้วยสายตาอบอุ่น เรายังมีกันอยู่ธนาเสียงเขาอ่อนโยนธนาพยักหน้ากอดพี่ชายแน่นไม่ปล่อย แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากกระเป๋ากิติธนามองพี่ชายหัวใจเริ่มเต้นแรงอีกครั้ง กิติหยิบโทรศัพท์ออกมาหน้าจอสว่างวาบ ข้อความจากเบอร์รัญญาเรื่องยังไม่จบธนากับกิติมองหน้ากันตาเบิกกว้างด้วยความกลัว นี่มันอะไรกันอีกธนาถามเสียงสั่น กิติกดโทรกลับแต่ไม่มีสัญญาณตอบรับ ทั้งสองยืนนิ่งแสงเช้าสาดลงมาบนใบหน้า ความจริงที่คิดว่าจบอาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นธนารู้สึกหนาวเย็นอรัญญายังไม่จากไปไหน เขามองกิติหัวใจเต้นแรงด้วยคำถามใหม่ นี่คือฝันร้ายที่แท้จริงหรือความลับสุดท้าย ทุกอย่างเงียบลงแต่ความกลัวยังไม่จบ